สวัสดีครับผมพี่น้อง เปิดคลิปนี้อยู่วิไลครับผม พาพี่น้องมาชม นักศึกษาจบใหม่ครับผม ใบ เป็นวัน รับประกาศนียบัตรครับผมวุฒิการศึกษานักศึกษาจบใหม่ ปวส ปวสครับผม บรรยากาศ ชุ่มชื่นครับขนาดครับผมที่นี่ฝนตก บรรยากาศดีครับผมตาติดตามชมน้องกันครับ บรรยากาศชุ่มฉ่ำ ฝนตกกระเสานะครับผมพายุเข้า นักศึกษาจบใหม่หลายเด้อครับผมปีนี้ อย่างหลายเด้อครับผมรถผู้ปกครองมาเต็มเลย หนาวบ่ครับยาย อากาศมันเย็นพายุครับพายุ ชมบรรยากาศครับผม โซนข้างหลังเป็นผู้ปกครองครับผมผู้ปกครองข้างหน้าเป็น นักศึกษาจบใหม่ บรรยากาศดีครับผมมื้อนี้บ่ฮ้อน
ยกขึ้นค่ะด้วยมือขวา ใครได้หลายแผ่นหรือไม่ไหวเอาอันนึงไปข้างล่างก่อนก็ได้ ยกขึ้นสูงสูงไม่บังหน้าตัวเองและไม่บังหน้าเพื่อน ขยับซ้ายขยับขวา กดไลค์ค่ะ นักเรียนเหมือนเดิมนะลูกนักเรียนเหมือนเดิมมือซ้ายกดไลค์มือขวาชูปกเกียรติบัตรค่ะสองข้างค่ะ จบสักทีใช่ไหมออโต้
ดีใจครับนักศึกษาครับผม
ค่ะต่อไปโบกมือค่ะ ชูปกเกียรติบัตรมือซ้ายโบกเข้าไปค่ะ
หลายเด้อครับผมชุดนี้
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
ถือว่าหลายครับผม หลายร้อยคนครับผมจบใหม่ วิทยาลัยการอาชีพกระนวนครับผม
ร่วมส่งค่ะคุยก่อน ลูกๆแสดงความยินดีในวัน รับประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาของลูกๆนักเรียนนักศึกษานะคะทุกคนค่ะ
เป็นวิทยาลัยเทคนิคกระนวน คนที่จะจบให้เห็นด้วยยกมือขึ้นขอเสียง
เขา ให้มาเฮ็ดหยังนี่ ฮะเขาให้มาเฮ็ดหยังนี่
ผู้ปกครอง
โบกรถบ่
ครับยกมือครับ
ว้าเถอะ มากินข้าวกล้อง
นี้พวกผมก็จะ
<laughs> นกรถต้นกัน
ดำเนินการนะครับเบื้องต้นเดี๋ยว
นอดอครับผมนอดอ
ผู้ปกครองผมก็จะ
บรรยากาศภายในวิทยาลัยการอาชีพกระนวนครับผมมื้อนี้วัน
เรื่องที่จะมา
รับประกาศนียบัตรครับผม บุตรการศึกษานักศึกษาจบใหม่ครับผมปวส ปวส
ไปดูวิธีการ
จัดบุตรถ่ายรูปครับผม
แน่ใจนะครับก่อนนั้น
เป็นแผนกแผนกไปครับผม บรรยากาศฝนตกครับผมยามมื้อเช้า ครึ้มเบิดมื้อแล้วครับผมหนาวพุ่นล่ะครับ นี่จัดบุตร ช่างไฟฟ้ายกกำลังครับผมนี่หม้องนี้
ลูกๆคะ นี้ก็มาถึง รถไฟแห่งความทรงจำตลอดระยะเวลาที่พวกเราได้ร่วมเดินทางมาจนถึงวันนี้มาถึงสถานีไฟขบวนใหม่ที่มีชื่อว่า รถไฟแห่งอนาคต นับจากนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรื่องราว ได้พาเรากลับมาบรรจบกันอีกครั้ง สุดท้ายนี้ขอไว้ในความทรงจำของทุกๆคน ยินดีกับลูกนักเรียนนักศึกษาทุกคนค่ะ
พวงมาลัยของแท้เลยครับผมพี่น้องเป็นเงินแท้
และเราจะร่วมเดินออกจากบริเวณโดมพิธีแห่งนี้
ครับผมโอ้สวยงามสวยงาม จัดได้สวยงามมาก
โดมอันศักดิ์สิทธิ์วันอันศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตของพวกเราแห่งการศึกษาของพวกเราแห่งนี้พร้อมๆกันตามคุณครูมาเลยค่ะ
ร้านขายของบ่หลายครับผมมีร้านเดียว
แถวแรกค่ะทีละแถวเหมือนที่เราไปนะคะ
ปีนี้มีร้านเดียวครับผม
มาลูกตามคุณครูมาเลยค่ะเราจะร่วมลอดอุโมงค์แห่งความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ปวช
ร้านขายของ ขายของสำรวยครับผม
หรือเป็นน้องปวช พี่ปวสน้องปวสนะคะ ขอเสียงยินดีกับลูกผู้สำเร็จการศึกษา ยินดีกับผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้อาจจะมีสภาพอากาศทุลักทุเลเล็กน้อยถึงปานกลางเนาะ ลูกๆผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนสามารถร่วมบันทึกภาพทั้งในบริเวณโดมพิธี แล้วก็บริเวณต่างๆของวิทยาลัยการอาชีพกระนวนค่ะ ผู้ปกครองธันวาอยู่ไหนคะ
ดีใจครับน้องๆครับผมพี่น้อง กว่าจะจบปวสเรียนอยู่4 ปี 5 ปีพุ่นเด้อครับผมกว่าจะจบ
คุณลูกเดินหาพ่อแม่เด้อพ่อแม่รออยู่ปลายทาง
จบแล้วครับผม
ผู้ปกครองรอลูกๆก่อนนะคะ กำลังเดินมาทีละแถวทีละแถว
เป็น20ขายของสำรวยโอ้ จัดได้งามเลยครับผมพี่น้องโดยเฉพาะนี่ครับผม สวยงามมากขอบคุณมากครับ เอากำไรนิดเดียว 1,000 ขาย 1,500 โอ้ยดีใจน้ำดีใจน้ำ ไปสร้างกล้าจบเถอะวะ
จบแล้วจบแล้ว
สมนานักศึกษาจบใหม่ครับผม สร้างกล้าจบแท้ โอ้ยเธอคักแท้ พาชม นักศึกษาจบใหม่ครับผม อยู่นำกันมา4 ปี 5 ปีครับผม นะ ดีใจครับน้องๆเขาครับ สำเร็จไปแล้ว1ก้าว 1ขั้น นี่ครับผม จบไปแล้วออกไปสู่โลกภายนอกบัดนี้ นะ เจอครับ ดีใจครับผู้ปกครองครับผม จบหน้านักศึกษาจบใหม่ ไปลุยข้างนอกบัดนี้
นอกจากข้างในแล้วครับ ด้านหลังเวทีเราก็มีซุ้มของแต่ละสาขานะครับ
อันนี้ปวสปวชครับผมปวชปี 3เด็กปี 3บรรยากาศชื่นมื่น บรรยากาศเป็นใจครับผมมื้อนี้บ่มีแดดเด้ครับผมมืด ค่อนข้างไปหนาวพุ่นนะครับผม ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับ
กูต้องแม่นู้นนะ
เลือกเอาเลือกเอา
นั่นมาหลายเรื่องเอาแล้วก็ใจ
เลือกเอามาไงสิใจให้ แม่นเอาเลยเลือกเอา เลือกเอาเลือกเอา
อันนี้เท่าไหร่ครับนี่
ซอยจักบาท
100ขาย200จ้ะค่าช่อ100เดียว
อันนี้200
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองครับ ที่ได้มาเยอะมาก มาเป็นสักขีพยาน
อันนี้50 บาทค่ะกุหลาบดอกละ20 บาท ถ้าชอบอยู่แบบนี้100เดียวนะคะ
กิติยาก
นักศึกษาจบใหม่ครับผม
รับเอกสารจากครูครับกิติยากร
เอาเลือกเอาเลือกเอาจักซ้อจักซ้อ นับมา
400จ้าเป็นดอก
จักซ้อ
400โอเค
น้องๆนักศึกษาครับผม อยู่ร่วมกันหลายปี กำลังใจน้องๆเพิ่นครับ5 ปีนี่ปวสได้ครับผม สมหน้าปวสนี่นะครับผมตอนนี้ 5 ปีก็จะได้ครับผม จักซอละ
1 2 3 4
พี่ซอหาซอบ่ สี่บ่
ค่ะ80 บาท เขียดเบิ้ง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 ใบ500ใบ100ขอบคุณค่ะ
ไปสู่งานข้างนอกว่านี่4 ปี 5 ปีอยู่ด้วยกัน
เลี่ยงเราเลย
ว่าเถอะ อย่างเราเลยประสัน
ปี3นะครับเรียนต่อที่เราเนี่ยแหละลูกเนาะ
บรรยากาศดีครับผมวันนี้
ยังอยู่นะครับไม่อยากให้ไปไหน
เย็น ค่อนข้างไปหนาวพุ่นละครับผมฝนตก เขาเรียกว่าบรรยากาศเป็นใจ ชื่นมื่นกันทุกคนครับผม กำลังถ่ายรูปครับผมจัดสุ่ม หลายแผนก ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก มึงคือกาจบว่ะ
เว้ยว่าได้จริงอ่ะ
4 ปี 5 ปีอยู่ร่วมกัน
นี่ไม่เอาดีๆเลยสอดเงา
อันนี้แผนกไฟฟ้า ไฟฟ้ายกกำลังครับผม
ช่วงนั้นเนี่ย
ยินดีด้วย
ไม่ได้เจอกันแล้ว
4 ปี 5 ปี
คนนี้ตัวตึงหมายถึงว่าตัวตึงแต่เลย
โอ้ยคนน้อยไหม ดูผู้หญิงหน้าตาจะคือพ่อ ว้าเจ้า กาแฟบ่กาแฟบ่ กินแล้วกินแล้ว สมนานในสายจดใหม่ว่า ไปโชคดีลาโชคดีโชคดี
นี่ก็จบเหมือนกันจบของสถาบัน
<laughs> จบ อาจารย์ด้วยครับผมอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ครับผม บรรยากาศชื่นมื่นครับผม สุดยอดสุดยอด ปวส ปวช นะ เดี๋ยวตามเพิ่มใหม่ ต่อไว้ล่ะต่อวะ บ่ต่อติ บ่ต่อติ ว้ายปวส3ปวส3โอเคครับผมพี่น้อง บรรยากาศ นักศึกษาจบใหม่ครับผม รับประกาศนียบัตร วุฒิการศึกษาครับผมปวส ปวสครับผมจบใหม่ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องมีเสียงเพลงต้องออกมา กลัวติดลิขสิทธิ์ครับผม ขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผมพี่น้องขอบคุณในหลายที่มาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณในหลายสวัสดีครับผม